ตรงนี้เนี่ยไก่ถึงเยาวราชแล้ว
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าเสื้อแดงหลบครับหลบครับหลบแม่ค้าเสื้อแดงหลบเลย ชายคุ้มข้างถือมีดอยู่ครับหลบครับหลบ
หลบเลยนะครับหลบนะครับคนข้างนะครับ หลบนะครับ หลบนี่จับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ คุณพี่
หลบนะครับ มีชายคุ้มข้างมีอาวุธมีดนะครับหลบนะครับ หลบเลยนะครับหลบนะครับหลบนะครับ หลบถอยออกไปก่อนเลยครับประชาชนถอยออกไปก่อนเลยประชาชนถอยออกไป
เดี๋ยว พี่จะวิ่งไปไหนอ่ะ พี่จะวิ่งไปไหนอ่ะ
ผมไปกลับบ้านครับ
บ้านอยู่ที่ไหนน่ะ
อยู่กัมพูชาครับ
อ๋อ แล้วไปเอามีดมาจากไหนเนี่ย
ผมซื้อเขามา
ซื้อที่ไหน
นั่ง ขึ้นไม่ได้เลยครับ
วิ่งช่วยไล่มัน
ทำไมเมียไม่ตบอ่ะ
ตบหาเลยเขาวิ่งเลย
ก็จับแขนนะตีเข่าเลย
แม่งมีดเต็มขนาดนี้ แตก เขาบอกว่าเขาขอหมอพบหมอห้องที่เขานั่งอ่ะหน้าห้องอ่ะ เขาบอกขอพบหมอห้องนี้หน่อย
ขออะไรนะ
พยาบาลขอพบหมอ
อ๋อ
เพราะพยาบาลเขาบอกว่าไม่ได้ แต่ว่าเขาขอมีดได้ไหมมีดที่นั้นเขาบอกเขาซื้อมาเฉยๆเขาไม่ทำอะไรใคร
อ๋อเขาพกเข้ามาในโรงพยาบาลอ๋อ
ใช่ใส่ถุงมาเลยมีดนี่
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาเลยบอกว่าพยาบาลบอกไม่ได้พกมีดเข้ามาในสถานที่ราชการไม่ได้เขาขอ เขาบอกผมไม่ทำอะไรใครแล้วอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นหมอไม่อยู่ใช่ไหมนั้นผมขอพังห้องนี้
อืม
แล้วก็เอามีดฟาดประตูห้องเลย วิ่งกันกระจาย
คือเขามาหาหมอหมอไม่อยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่เขาต้องการมาหาหมอคนเนี้ยเขาบอกแต่หมอคนนั้นน่ะไม่อยู่
อ๋อ เขาบอกไหมว่าเขาป่วยเป็นอะไร
ไม่รู้เขาไม่ได้บอกไม่อะไรเลยจะเวชจ้ะ
จิตเวชเนาะ
จะ
อ๋อโอเคเราตกใจไหม
ไม่เหลือ
เรานั่ง
ลูกสาวเป็นลมอยู่อะค่ะน่ะ
อ๋อเรานั่งอยู่ข้างๆด้วยเหรอ
นั่งอยู่ใกล้ๆกันเลยระยะไม่ถึง5 เมตร
อ๋อเขามากับใครฮะ
เขามาเห็นเขาเดินมาคนเดียว
อ๋อโอเคโอเค
ออกมาไปแล้วเนี่ย ที่อย่างดีเลยเนี่ยพวกสองพวกไปแล้ว
แนะนำอย่างนี้แล้วกัน การจัดเรียงอ่ะอุปกรณ์พวกนี้ของมีคมเอาไว้ข้างในหน่อยเพื่อที่ไม่ให้หยิบฉวยง่าย
สวยได้ก็ไปเลยเนี่ย
เพราะอย่างนี้เราไม่รู้ว่าคนบ้า เราป้องกันไม่ทันนะ ยังไงก็เอาไว้ จับเจ็บก็เข้าไปข้างในหน่อยนะแล้วก็เอาพวกอุปกรณ์นั้นออกมาข้างนอก
บานกระจกแตก